ตอนนี้ผมอยู่ที่งานกำฟ้านะครับ บ้านป่าแดงนะครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ บางคนนะบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจังหวัดพิจิตรของเรานะครับ มีชาวไทยพวนนะครับอพยพมาอยู่ที่นี่นะครับ ในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็น ลูกหลานนะเรียกว่าลูกหลานชาวไทยพวนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอพยพมาจากประเทศลาวนะในประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ยังอาศัยอยู่ที่นี่และก็ยังใช้ภาษาลาว ไทยพวนนะครับ ส่วนมากผมเนี่ยใช้ภาษาลาวนะขออนุญาตบอกภาษาลาวนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับว่า กันขบวนมันเป็นยังไง
โดยผู้ให้การสนับสนุนการหานะคะ
นี่เป็นคนสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาค่ะไม่ใช่ใครค่ะ
นางหาบมีแต่คนสวย
เรียกหรือว่า นะคะ
ๆในงานเพิ่งจะที่มีกลุ่มทอผ้านะครับบ้านป้าแดงนะ ก็จะมีของนะครับ เรียกว่าสินค้าโอท็อปสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านป้าแดงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
ปลาทอดค่ะ
ปลาข้าวแลงปลาข้าวแลงไม่มีเรียกได้ไหม
ไก่ดง
ไก่ดง ไก่ดงไก่ทอดหมูมะนาวแล้วก็อันนั้นเนี่ย
แล้วก็ปลาเผา
อ๋อปลาเผาแล้วนั่นน้ำพริกปลาย่างขาดไม่ได้เลยก็คือ ข้าวหลาม อ๋อปลาเผา ไข่เจียวไม่ได้มา ทั้งหมดกี่ตัวครับพี่200 ตัวประเพณีกำฟ้าบ้านเขากับขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างหนึ่งก็คือข้าวหลามตอนบ้านผมกับเผาเองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มัน เรียกว่าเหรอมันกะทิกับแพงข้าวเหนียวกับแพงนะครับก็เลยไม่ได้เผาส่วนใหญ่สิไปวัดทำบุญกับซื้อเอา มันง่ายนะอันนี้หน้าเวที หน้าเวทีอันนี้เป็นพี่น้องนะครับหน้าเวทีก็จะเป็นพี่น้องสาวไทยพวนนะครับ สาวสวยประจำโรงเรียนป่าแดงนะครับใครที่อยากมาเรียนโรงเรียนป่าแดงก็ต้องสมัครอนุบาลหนึ่งใหม่นะ ไม่มีนะครับระดับปชปสไม่มีนะ อันนี้คือยางรัดผมกิ๊บหนีบผมนะครับเอสติดผมสีดำนะครับอุ้ยสวยมากเลยนะอันนี้เป็นกล่องกระดาษทิชชู่นะน่ารักน่ารักมากเลยผ้าทอบ้านป่าแดงนะครับเป็นสินค้าโอท็อปนะขึ้นชื่อ ของบ้านป่าแดงนะครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับกำฟ้า ไทยพวนบ้านป่าแดงนะครับ ครั้งที่ 45 นะครับ ลูกหลานไทยพวนของเรานะครับ มีแต่หน้าตาดีๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ดู ให้ดูให้ดูสวยมากนะเออน้องสวยมากสวยจริงๆ ขอฝากนะครับ ประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะครับบ้านป่าแดงนะครับ ท่านผู้ใดนะครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเที่ยวบ้านป่าแดงได้นะครับ มีสินค้ามากมายหลากหลายนะครับ จังไหนนะครับ คนอีสานบ้านเฮาคนลาวนะครับ คนไทยพวนพี่น้องกันเสมอ มื้อนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ไปค่ะ